ขึ้นหน้าขึ้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจแม่ทัพ ณ ที่ว่าการอำเภอขามสะแกแสง จังหวัดโคราช บ้านเองนี่ไม่ต้องเกรงใจใคร มาให้กำลังแรงใจแม่ทัพหลายๆ เด้อค่ะ ปลอดฟ้าปลอดฝน เอ้า ฟ้าก็บ่ตก ฝนก็บ่ลง เพราะแม่ทัพปักตะไคร้แล้วเรียบร้อย เจอกันเด้อค่ะ วัน เป็นจั่งใด สำบายดีบ่ อยู่ในพุ้นน่ะ เฮายังจำได้อยู่เด้ ชุดแรก ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ เฮาใส่ชุดนี่ ได้มาเป็นแม่ทัพ โตล่ะเป็นจั่งใด อยู่ดีสำบายบ่ ได้กินข้าวกินน้ำแหน่บ่วัน โอ้ย เป็นห่วงฮ้าย ถ้าโตบ่อยู่แล้ว ชุดนี้เฮาสิได้ใส่อีกติ ชุดทหารสนย่องเนี่ย มันมีแต่โตได้พาเฮาเฮ็ด ออกมาเด้อวันเด้อ ออกมาซะ สิ่งที่โตเฮ็ดนั่น มันเฮ็ดถูกต้องอยู่ดอก เฮาเว้าซื่อซะ วุ้นเส้นมันเฮ็ดบ่ถูกกับสิ่งที่มันเฮ็ดอยู่ตอนนี้ ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาลำเชิญวิญญาณแล้ว โตสิเป็นจั่งซี้ ต่อไป เฮาสิเฮ็ดให้บักวุ้นเส้นนี่ล่ะ เฮาสิลำให้มันยาวๆ กว่านี้ อาจสิมีพาข้าวพาแลงหลายกว่านี้ อาจสิบ่ได้มีแต่ข้าวสารกับมาม่ากับเกียร์ เฮาอาจสิมีตำบักหุ่ง แล้วก็มีปลาแดกมาเพิ่ม ให้มันได้กิน เฮาบอกแล้ว อย่าเล่นกับของไทย ของบ้านโตจั่งใดก็บ่สู้ของบ้านเฮาดอกวัน ให้พึงเข้าใจไว้ซะเด้อ ถ้าโตออกมาแล้ว โตก็เป็นคนใหม่ ว่าโตบ่มีทางเป๊ะแบบของเฮาดอก